จะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่กระถางครับดูที่กระถาง พื้นผิวกระถางเราใหญ่เรากว้างเรามากแค่ไหนอย่างกระถางใบเนี้ย อ่ะถางใบเนี้ยนะครับ นะผมจะใส่สักสองกำมือ ใส่รอบไปนี้เลยครับเนี่ยสองกำมือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาพบกันแล้วครับ ตั้มเกศตรพอเพียงครับ ก็วันนี้นะครับจะมาใส่ปุ๋ย ไม้ มาใส่ปุ๋ยพวก พวกพริกพวกอะไรที่ผมปลูกในกระถางเนาะ ก็มี พี่ๆ หลายท่านสอบถามมาว่า ปลูกมะนาวในวงบ่อปลูกมะนาวในกระถางจะใส่รอบคนต้นเหมือนคุณตั้มที่ เอาใส่นั้นใส่ไม่ได้จะทำไงดีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้ดูครับ นะปลูกในกระถางปลูก ในกระบะอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ว่าใส่เท่าไหร่ดีนะครับใส่เท่าไหร่ดี ไม่ต้องวิตกกังวลครับเดี๋ยวดูคลิปผมแล้วทำตามได้เลยนะครับ สำหรับปุ๋ยวันนี้ ปุ๋ยหมักที่จะมาใช้วันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักที่ผมหมักใน ในกระสอบนะปลูกหมักในตะกร้า ที่ผมเอาตากให้ดูนั่นแหละ วันนี้ก็จะมาใช้แล้วครับ วันนี้ก็จะมาใส่ พริกตัวต่างๆที่อยู่ในกระถาง เอามาใส่ให้ดูนะครับ ป้าต้อยถ้าดูคลิปนี้อยู่นะป้าต้อยที่ถามเข้ามาว่า ใบมะม่วงแห้งที่มันหล่นลงมา แล้วมันมีอะไรล่ะมันมีตะปุ่มตะป่ำมันเป็นสีดำเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ใบมะม่วงแห้งที่มันหล่น ทำปุ๋ยหมักได้ไหมคะทำได้หมดครับ นะใบมะม่วงแห้งใบมะม่วงเปียก ใบมะม่วงดิบ ได้หมดนะป้าต้อยทำได้หมดเลยครับไม่ต้องวิตกกังวลทำเลยครับ เอาหมักเลยครับ ของผมก็เนี่ยใบลำยงลำไยใบมะม่วงใบ อะไรไม่รู้มันหล่นลงมาเนี่ย มันหล่นลงมาก็กวาดกวาดกวาดมารวมกันก็ทำปุ๋ยหมักหมด นี่ครับที่ผมทำขึ้นมาป้าต้อยมาดูนี่ นะนี่ หมักเสร็จเป็นไงเนี่ยนะ นะครับ ร่วนซุยดำมิกดำปิดปีเลยเนี่ย นะครับสามารถไปใส่ได้เลยนะครับ อ่าหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะทำตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะ ตัวอย่างตรงเนี้ยนะครับไม่ไม่กี่กระถางจะทำ คลิปนี้ทำให้เป็นตัวอย่างว่าการใส่ปุ๋ย ในกระถางใส่อย่างไรใส่เสร็จ แล้วผมจะใส่ น้ำหมักจะราดด้วยน้ำหมักในกระถางอีกเดี๋ยวก็จะปรุงน้ำหมักให้ดูว่า จะต้องใส่อะไรมั่งใส่เท่าไหร่เอาใส่ในกระถางนะครับเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยกันนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะใส่ ปุ๋ย ที่ผมปลูกพริกในกระถางนี้ก่อน จะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่กระถางครับดูที่กระถาง พื้นผิวกระถางเราใหญ่เรากว้างเรา มากแค่ไหนอย่างกระถางใบเนี้ย อ่ะถางใบเนี้ยนะครับ นะผมจะใส่สักสองกำมือ ใส่รอบลงไปนี้เลยครับเนี่ยสองกำมือ กระถางใบนี้ ใบนี้ ใบนี้มันเล็กมันขนาดไซส์สิบนิ้วก็ใส่สักหนึ่งกำมือ พอ เนี่ยหนึ่งกำมือพอ นะครับ อ่าใบต่อมาเห็นไหมใส่ ใส่ครับสองกำมือ ใส่ไปเลยครับ อ่าตรงนี้ ใส่ไปเลยสองกำมือ เห็นไหมใส่แล้วก็มือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย นะครับ เราก็ต้องมาหมั่นเติมมันนะครับหมั่นเติมมัน อ่าตรงนี้ โอ้พริกกำลังงามเลยนี่ เขียว นะใส่เข้าไปเลยครับ เห็นไหม ใส่เข้าไปเลย ขณะที่เราใส่เราเจอหญ้าเราก็ถอนหญ้าออก นะครับนะวิธีการใส่ นะครับ จะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ พื้นผิวของ ภาชนะที่เราปลูก นะครับ มันใบเล็กแล้วก็ใส่สักกำมือหนึ่งแล้วก็ดู พวกพืชผักเราด้วยนะครับนี่ก็มาดูคุณนายตื่นสายของผม ที่ปลูก ปลูกไว้เนาะ อันนี้ใส่ไปเลยหนึ่งกำมือก็ยังไม่พอ สองกำมือ เอาโรยโรยไปเลยครับอย่างเงี้ย โรยไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับนี่ คุณนายตื่นสายจะได้งามๆ เนาะ นี่ อันนี้ อยู่ในวงรถ ใหญ่หน่อยกว้างหน่อยก็ สามกำมือใส่เข้าไปเลยทั่วๆครับ ง่ายไหมครับพี่น้อง อันนี้ในวงล้อรถนี่ผมก็ ยางรถของปลูกขิง ขิงนี่กำลังออกใหม่ เพิ่งจะแตกยอด ใส่ไปเลย สองสามกำมือ ใส่ไปเลย อันนี้โตแล้วใส่ไป สักสามกำมือ สี่ด้วยซ้ำไปเอาแถม อ่าตรงนี้เป็นกระชาย กระชายวงใหญ่ ล้อรถใหญ่ น่าจะเป็นหกกำมือแล้วนะสามอุ้มมือแล้วเนี่ยครับง่ายๆใส่ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับไม่ยุ่งยากเลย นี่เป็นพริกครับ นี่ ไม่มีกระถาง แต่ก็จับโยนเอา โยนรอบคนต้นมาแบบนี้ โยนไปเลยครับเนี่ย กอมันมีไหนเราก็โยนไปที่นั่น นะใส่เข้าไป นี่เป็นพวกพริกขี้หนูผมปลูกรอบๆต้นไม้นี่ นี่ ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันตายใส่ไปเลยครับพี่น้อง นะใส่เข้าไปเลยครับ อ้าวปิดท้ายให้ตรงนี้ นี่เป็นพริก เป็นพริกเป็น บักชีใบเลื่อย ใส่เข้าไปก่อน หอมแบง นี่ใส่เข้าไป คุณนายตื่นสายปลูกใหม่ใส่ได้เลย นะครับใส่ลงไปเลย นะครับแบบนี้ครับ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากครับ ผมก็ได้ใส่ปุ๋ย ผมก็ได้ใส่ปุ๋ยหมักไปแล้วนะครับ ใส่ให้ดูแล้วว่าไอ้พวกกระถางใส่เท่าไหร่ เป็นกระบะงี้ใส่ไง มันอยู่ที่ดุลพินิจของเรานะครับใช้ดุลพินิจของเรา พื้นที่พื้นผิว ที่เราปลูกมันกว้างขนาดไหน พืชที่เราปลูกปลูกเมื่อวานนี้หรือว่าปลูกมาได้หนึ่งเดือนก็พิจารณาดูนะครับ เพิ่งปลูกได้สองวันก็อย่าใส่เยอะ ปลูกมาได้เป็นเดือนปลูกได้สองสามอาทิตย์ก็ จัดลงไปเลยแกหนึ่งกำมือสองกำมือก็ว่าไป นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเรา นะครับไม่ต้องติดยึดเรื่องของอัตราส่วนอัตราส่วนหรือสูตร นั้นเราจะจำไม่หวาดไม่ไหวครับพี่น้อง มันเยอะเหลือเกิน นะเดี๋ยวจะจำ อันนู้นเท่านี้อันนี้เท่านู้นโอ้ยต้องเอาสมุดมาจด จะไปจะไปใส่ปุ๋ยพริกมะเขือ ผักกาดผักบุ้งที ต้องมาเปิดตำรับตำราดูมันใส่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ ใส่ไปเลยครับนะอยู่ที่ตัวเรานี่ เราเป็นเจ้าของมันจัดลงไปเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเสร็จก็จะมา ลดราดด้วย น้ำจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็มีคนสอบถามมาเหมือนกันละ มีจุลินทรีย์หลายตัวเอามารดราดรวมกันได้ไหม ดูกับพี่น้อง ดูนะครับ อันนี้ วันก่อนผมก็ลดราด มะนาวให้ดูแล้วครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์เปลือกไข่ ทำเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม วันนี้วันที่ยี่สิบกว่าละ ใส่ลงไปครับ ผมจะใช้หนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตรในถังนี้ยี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตรใส่ไปแล้ว นะครับ ต่อไปก็ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง หนึ่งแก้วต่อน้ำยี่สิบลิตร ท่องเข้าไป นะ อันนี้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ข้าวมันปนลงไปมันเลย เป็นแดงๆ ดำๆนะข้าวมันเริ่ม นั่นละ อันนี้ เป็นการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม นะ มันจะดำๆนะ อี เอ็ม นะ หนึ่งแก้ว ต่อน้ำยี่สิบลิตร ดูมันจะตายไหมนะครับ กี่สูตรแล้วเนี่ย นะสี่แล้วนะครับ ดีผมไม่มามาเป็นสิบนะเดี๋ยวกลัวจะจำไม่ได้ นะ เสร็จแล้วก็เอามือคนๆหน่อย นะ เราทำ แบบนี้มันสบายใจไม่ต้องกลัว นะรดราดแบบนี้เลยครับนี่ นี่รดราดแบบนี้เลย รดราดแบบนี้เลยนะครับ อ่า เห็นนะครับ รดราดไปแบบนี้เลยเอามือเราลงลงแบบนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะต่อไปไปดูที่พริก เมื่อกี้ใส่ปุ๋ยพริกตรงนี้ รดราดลงไปเลยครับ ราดลงไปเลย กระถางละขันละขันละขัน ใส่ลงไปเลย เหลือผมก็จะมาใส่ตรงนี้ ลดราดลงไปเลย นะครับ ตรงนี้เป็นขิง ขิงปลูกใหม่ ลดราดลงไปเลย ขิงต้นโตละลดราดลงไป กระชาย ลดราดลงไปเลยจบข่าวพี่น้อง เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องในเรื่องของการใส่ปุ๋ย พืชผักที่เราปลูกในกระถางเนาะ ปลูกในกระถางปลูกในวงบ่อปลูกใน ยางรถยนต์ ก็ผมใส่ ปุ๋ยหมักให้พี่น้องดูแล้วครับว่า ไม่ต้องยุ่งยากและไม่ต้องกลัวและไม่ต้องตกใจ กระถางเล็กเราก็ใส่น้อยลงกระถางใหญ่เราก็ใส่เพิ่มขึ้น ที่มายืนมุมเนี้ยอยากให้พี่น้องได้ดูว่าเนี่ย อันนี้เป็นพวกไม้ดอกนะพวก มะลิมะเลอะอะไรต่างๆอยู่หน้าบ้านผมเนี่ย ก็จะให้ดูว่าผมก็ใส่มาตลอด แล้วก็ใช้พวกจุลินทรีย์ลดลาดตลอด มันก็จะเกิดความงามความเขียวอย่างเงี้ยครับนะความเขียวอย่างเงี้ย อันพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับในเรื่องการใช้ ปุ๋ยหมักก็ดีจุลินทรีย์อะไรต่างๆก็ดีที่เราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องของจุลินทรีย์หรือปุ๋ยหมักที่เราผลิตขึ้นมานะมาจากธรรมชาติ นะเราหมักขึ้นมาจากธรรมชาติ นะมันไม่ได้เป็นสารเคมีเนาะมันไม่ได้เป็นสารเคมีไม่เป็นอะไรต่างๆเราสามารถใช้ได้ อย่างสบายใจ จะใช้มากใช้น้อย อยู่ที่ตัวเรานี่แหละครับ ใช้ดุลพินิจเอาว่า กระถางแบบเนี้ยจะใส่เท่าไหร่กระถางแบบนี้จะใส่เท่าไหร่ กระถางใหญ่ขนาดนี้จะใส่เท่าไหร่ คิดคำนวณเอาเองนะครับ ถ้ามัวแต่ไปจำสูตรของคนนู้นบอกคนนี้บอกช่องนั้นบอกว่างี้ช่องนั้นบอกว่างี้วันๆไปดู YouTube มาสมุดเล่มขนาดนี้ก็คงจดจดสูตรไม่ไหวแล้วก็คงจำไม่ไหว ถ้าเราก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรคนนู้นบอกเท่านี้คนนี้บอกเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ นะใช้ตัวเราครับใช้ตัวเราเป็นหลัก ดูผมทำวันนี้ก็ไปทำแล้วมันง่าย นะมันง่ายนะครับพี่น้องมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วอะไม่ต้องไปกลัวมันจะตายนะผมทำมานะฮะ นะผมทำให้ดูนะมันไม่มีตายสักต้นนะครับ นะไม่มีตายสักต้นนะครับ ก็ คลิปนี้น่าจะเป็น ประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในเรื่องของการ ใช้ปุ๋ยแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์ในการลดลาดนะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ดูว่า จะใช้อย่างไรนะครับใช้อย่างไรใช้จำนวนเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ